ข้อนี้เป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 สอบไปเมื่อมีนา 67 เป็นเรื่อง จะมองว่าเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับ เป็นเรื่องกราฟก็ได้กราฟเส้นตรงนะก็คือเป็นสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับ แล้วก็จะไปจบที่พื้นที่ โจทย์ถามพื้นที่ปิดล้อมระหว่างแกน x แกน y แล้วก็เส้นตรงที่ผ่านจุด 2 จุดนี้นะครับ ลองสเก็ตกราฟนะ x ลบ1 y 1จุดนี้นะ x 1 y 3อันนี้โจทย์ถามว่า ให้หาพื้นที่ปิดล้อมนะครับ ระหว่างแกน x แกน y เนี่ยแกน x แกน y แล้วก็เส้นตรงที่ผ่านจุดนี้ พื้นที่ที่ได้นะครับ ก็เป็นตรงนี้ นี่ถ้าเกิดใครวาดรูปเป๊ะๆนะ ตอบได้เลยนะ ดูออกว่า เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น 1กับอีกตรงนี้บวกกันอีก1รวมกันเป็น2นะครับเนี่ยตอบข้อ2เป็นไงง่ายไหม <laughs> เนี่ยใช้วิธีกราฟได้เลยนะ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องหาสมการเนี่ยเส้นนี้ก่อน แล้วไปหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ได้เสร็จก็ไปหาระยะเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณหาพื้นที่นะครับ คราวนี้เรามาดูอีกวิธีนะ หาสมการก่อนตรงนี้จุดผ่าน2จุด1เลยหาความชัน ความชันก็ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1ให้นี่เป็น1ก็ได้นะนี่เป็น2พัน y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1 1ลบลบ1นะเป็น1บวก1ได้2ส่วน2วันความชันคือ1 2ครับให้เลือกจุดผ่านมาสักจุดหนึ่ง เนี่ยจุดไหนก็ได้นะขอเลือกจุดนี้แล้วกันนะ1 3แล้วไปแทนในสมการครับขั้นตอนที่3นะ y ลบ y 1เท่ากับความชันวงเล็บ x ลบ x 1นะตรงนี้ให้เป็น x 1นะอันนี้เป็น y 1ก็คือจุดผ่านนะครับนะแทนไปเลย y ลบ3เท่ากับความชัน x ลบ1นะพันสมการที่ได้นะ y เท่ากับอันนี้กระจายไปก็เป็น x กระจายไปเป็นลบ1 3ลบอยู่ไปบวกนะพันเดิมลบ1บวก3ได้บวก2เนี่ยเราได้สมการเส้นตรงแล้ว เสร็จแล้วเราก็หาจุดตัดแกน x ก็ให้ y เป็น0นะครับเนี่ย y เป็น0 2ย้ายไปลบก็ x เป็นลบ2นะมันได้ x ลบ2 y 0ต่อไปตัดแกน y ตัดแกน y กลับกันนะครับถ้าตัดแกน y คือให้ x เป็น0เนี่ย0บวก2ได้2มัน y เป็น2พันจุดตัดอยู่ที่0 2ตามนี้นะตัด x x ลบ2ตัด y เนี่ยตรงนี้นะ y เป็น2พัน0ไปลบ2ก็2หน่วย0ไป2 2หน่วยพันพื้นที่เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูง ฐาน2สูง2พันพื้นที่ออกมาเป็น2นะครับก็ได้2ตารางหน่วย เขียนว่าถ้าวาดกราฟนะ ดู choice ไปด้วยนะครับ ดู choice ไปด้วย ถ้าชัดเจนตอบเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามหัวใจบันทึกแล้วก็กดแชร์เพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ